ครับ นะครับอ่ะเรามาดูฟังนะครับเรามาฟังดูแล้วไม่ใช่เรามาดูฟัง ทำไมจึงเลือกจะเอ่ยถึงลุงพลตอนนี้ นะครับ เมื่อกี้ลุงพลก็จัดไปแล้วนะครับ คือมันแปลกประหลาดมากนะ เขาหายออกไปจากลุงพลนานแล้วนะ การหายไปนั่นน่ะ ลุงพลก็พูดชัดครับ ว่า คุณไม่เคยบอกอะไรเลย ไม่เคยพูดไม่เคยบอกนะครับแล้วก็ ในที่สุดมันก็จะเป็นมีปัญหาต่อมาตอนนั้นที่บอกว่า ให้คนเขาโอนเข้ามูลนิธิครับ แล้วก็บอกว่า เป็นทนายฟรี ตอนนั้นที่เขาพูดแบบนี้เนี่ยทำให้คนเขาไม่พอใจ ก็จะมีคุณธนะนั่นแหละครับ หนึ่งในนั้นที่จะมา ร้องเรียน ไปยังสภา นะครับ หรือตรวจสอบมัญญาตนะครับว่าทำไม่ถูกนะครับแบบนี้นะ ในที่สุดมันก็มีเรื่องที่บอกว่ามันดังขึ้นคือ บอกว่าฟรีแต่ มีการโอนเข้าอีกบัญชีหนึ่งนะครับแบบนี้เนาะ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วก็เป็นเหตุหนึ่งในการเปิดโปงตอนนั้นเลยนะฮะยังจำได้ใช่ไหมครับทุกคนก็ ทางนู้นก็อ้างทางนี้ว่าพูดอย่างนี้นะครับและส่วนหนึ่งที่ลุงพล พูดเมื่อกี้นะครับตอนนั้นมันมีคนคนหนึ่ง ออกมาเทศ เหมือนมะเขือเทศนั่นแหละนะครับหรือมะขามเทศ <laughs> นะ ก็ไปพูดอันหนึ่งว่า เจอทนายกับเจองูจะตีอะไรก่อนนะครับเรียกว่าวันหลังจากนั้นก็มา โกรธอย่างรุนแรงแล้วก็มาโจมตีลุงพลว่าไม่ปกป้องเขา นะครับเป็นเหตุหนึ่งนะครับ ทำให้ต้องโดดออกขณะที่ไม่ได้สนใจเลยว่า ลูกความตัวเองเหลือไม่กี่วันก็จะนัดพร้อมเนี่ยนะฮะ <coughs> ทำให้มีปัญหาต่อลุงพลเยอะนะในเรื่องนี้ถ้าจะคิดดีๆเนี่ย ลุงพลเสียหายเยอะลุงพล เสี่ยงที่จะ หาทนายไม่ได้ ทำไมจึงปล่อยให้เกิดเป็นช่องว่างอย่างนั้นนะ คุณต้องหาทนายให้เขาคุณก็ไม่หา ให้ลุงพลหาทนายเอง ลุงพล เป็นบุญคุณกับคุณด้วยเพราะว่าถ้าลุงพลไม่หาทนายให้ ลุงพลก็จะ ปลดคุณออกจากทนายไม่ได้ จำได้ใช่ไหมครับสถานการณ์เนี้ย ไปยื่นเชื่อเพื่อขอให้ศาลปลดตัวเองออกจากการเป็นทนายลุงพล แต่ศาลไม่อนุญาต เพราะมันเสี่ยงต่อ ตัวความ สมมุติว่าจะถึงเวลาสำคัญแล้วตัวความเขาหาทนายไม่ได้ล่ะ มันเกิดความเสียหาย ไม่ควรเป็น มันไม่ควรเกิดแบบนี้ ดังนั้นศาลไม่อนุญาต เพราะศาลห่วงตัวความ และชาวบ้านธรรมดาด้วยคุณทิ้งชาวบ้านธรรมดา ให้ชาวบ้านธรรมดาหาเอง ดังนั้น จนกว่าตัวความจะหาทนายได้ จากนั้นแทนที่คุณเนี่ยคือคุณปฏิเสธลุงพล ก็เลยไปบอกว่าขอถอนตัวเองออกจากการเป็นทนายลุงพล แต่ศาลบอกว่าไม่ได้ มันเหมือนไม่ทิ้งความรับผิดชอบไปสมมติว่าตัวความเขาหา ทนายไม่ทันน่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมทิ้งความเสี่ยงให้กับลูก ตัวความแบบนี้ ก็โชคดีครับที่มันเป็นบุญกุศลลุงพลแล้วกันครับเราก็ไม่รู้นะตอนนั้นเราก็ห่วงครับ ใครจะกล้ามาเป็นนะครับเพราะว่ามันระยะสั้นมากใครจะกล้ามาเป็น ในที่สุด เราก็ไม่คาดคิดลุงพลจะจำลุงพลจะเจอแต่แบบนี้ครับคือแบบยาแดง เส้นยาแดงผ่าแปด <laughs> นะเส้นยาแดงผ่าแปด ที่เรียกว่าพวกเราต้องเครียดกับลุงพลนะ เพราะเราไม่รู้ว่าการติดต่อไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะจำได้ใช่ไหมครับเราจะพูดนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นลุง ทั้ง ทีมคุณนทีและหลายคนก็พยายาม ไปหาทนายอีกท่านหนึ่ง ก็เรียกว่าระดับประเทศ ระดับประเทศ ถ้าเรียงความสำคัญความดังเนี่ยอยู่ระหว่าง1กับ2ระดับประเทศนะ แต่มัน ก็เกิดเหตุนะครับจน เรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาอีกครับเรียกว่าเครียดกันอีกครับคือเขาไม่รับ โอ้โหแม่เจ้าเอ้ย จำได้ใช่ไหมฮะอารมณ์พวกเราตอนนั้นน่ะ แม้จะมีตอนนั้นเนี่ยมีคุณนทีเป็นหลักกับลุงพลเนี่ยคือพวกเราเนี่ยหลายคนคือร้อนใจอยากถาม ได้หรือยังได้หรือยังได้หรือยังได้ทนายยัง นะฮะจำได้ใช่ไหมมันกระวนกระวายอ่ะ คือถ้าลุงพลไม่ได้ทนายเนี่ย ทนายคนเดิมก็ ไม่สามารถนะครับที่จะ บอกว่า จะไม่ทำให้ นะครับ ก็ลุงพลก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็ทำตามคือชาวบ้านนะชาวบ้านตะวันดำใครช่วยใครหา จนได้ทีมทนายนี้มาครับเราก็ไม่รู้จักชื่อเลย ทีมทนายธรรมรังสี พวกเราเองครับที่พวกเราไม่อยู่ในวงการเราก็เลยไม่รู้ โอ้ยผมลืมไมค์ฮะไม่รู้ดังเปล่า ไม่อยู่ในวงการผมก็เลยพวกเราไม่รู้ครับไม่คุ้นชิน เรามาคุ้นชินก็ต่อเมื่อท่านแนะ มาพูดว่า เขาคุ้นเคยกับทีมทนายทีมธรรมรังสีเนี่ย เป็นคนเก่งคนเก่งเลย ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยท่านเก่งขนาดนี้พอทุกวันนี้เรารู้ว่าทีมท่านเก่งขนาดนี้ ท่านทำไมไม่ออกหน้าสื่อไม่มีคดีไหนทำไมทีมทนายไม่ออกหน้าสื่อ ไม่ไปออกแสงออกแสงออกแสง <laughs> หาแสงไปเรื่อยๆอ๋อท่านไม่ใช่ทนายโซเชียล จำได้ใช่ไหมท่านไม่ใช่ทนายโซเชียลท่านอยู่แบบเมาะๆแมะๆอยู่แบบเงียบๆแต่พอเราทราบฝีมือของท่านก็โอ้ตายแล้ว เรียกว่าต้องทำความรู้จักกันยกใหญ่เลย คำแรกที่ นาทีแรกที่ท่านต้องทำนะครับตั้งแต่มาคือเส้นยาแดงนะ ท่านต้องไป ร่างคำบท ปลดทนายคนนั้นออกจริงๆทนายคนนั้นไม่อยากทำ แต่ศาลไม่อนุมัติกลายเป็นว่าลุงพลช่วยปลดให้ เพราะลุงพลได้ทีมทนายแล้วก็เลยไปปลดก่อนจึงจะแต่งตั้งคนใหม่เข้าไป จริงๆเราก็ลืมพวกคุณแล้ว มีแต่คน ไม่ค่อยตึงอ่ะมีแต่คนไม่ตึงอยู่คนหนึ่งที่โวกเวกโวยวายอยู่ต่างประเทศโวกเวกโวยวายโวกเวกโวยวายด่าลุงพลแซะนั่นแซะนี่อยู่ พอให้เป็นกระแสแต่ ทนายคนนี้ พวกเราไม่ได้สนใจแล้วอ่ะ พวกเราไม่ได้สนใจ คือหายไปนานมากครับ กี่เดือนมาเนี่ย กี่เดือนที่คุณทิ้งเข้าไปทิ้งลุงพลไป นะฮะ สร้างความเจ็บปวดในหัวใจนี่ถ้าเป็นต้นไม้ตัดเนี่ย มันจะมีวงปีให้รู้ว่า ช่วงไหนมันเกิดวิกฤตเรื่องน้ำเรื่องอะไรอุดมสมบูรณ์หรือวิกฤต ดูจาก เวลาตัดขวางมันจะเห็น เส้น นี่ถ้าคุณตัดขวางพวกเราได้เนี่ย FC พอตอนได้คุณจะเห็นรอยหยัก ความเจ็บปวดความโศกเศร้าไว้เต็มไปหมดเลยอยู่ในหัวใจนะถ้าผ่าได้นะ คุณทำกับพวกเราไว้เยอะคุณทำให้พวกเราเจ็บปวดคุณทำให้พวกเรา ที่รักลุงพล เราเครียดนะครับ หลังจากนั้นคุณก็หายไปเลย พวกเราก็ไปรู้ชะตากรรมคุณเพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าจดจำสำหรับคนคนหนึ่ง เป็นตายและดีพวกเราก็ไม่รู้จักไม่อยากสนใจเราเจอคนที่ดีกว่าพวกคุณละคือทีมทนายธรรมรังสีในความคิดของเรา เป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคน ถ่อมตนเป็นคนที่ไม่กล่าวโทษใครเป็นคนที่ ไม่ติดใจใครทั้งสิ้น ทำหน้าที่ตรงไปตรงมาทำแต่งานของตนมีการวางแผนทำงานเป็นทีมคนใดเก่งเรื่องใด ก็ทำร่วมกันนะครับ นั่นแหละครับเรียกว่าทีม นะครับ ในมุมมองนั้นนะครับทำให้เราเห็นว่าการทำงานของแต่ละทีมไม่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะวิสัยทัศน์เป็นเพราะความเฉลียวฉลาดหรือเป็นเพราะว่าความชำนาญไม่รู้นะ เพราะว่าผมเพิ่งได้ยินแนวทางในการทำงานของทีมทนายธรรมรังสีก็คืออยากทำสองอย่างครับ เพื่อให้ต่างจากสำนวน เพราะรู้ต่อมาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาก่อน9 โมงไม่มีในสำนวน น่าสนใจนะ ถ้าเป็นท่านท่านก็คงน่าสนใจครับเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายมีคนพูดถึงมากมายมีการนำไปประกาศใน เพจมุกดาหารมีการไปประกาศในงานฌาปนกิจศพเด็ก เวลาก่อน9 โมงหมดเลย ตำรวจเต็มเลยนะถ้าใครจำได้ครับวันประกาศวันฌาปนกิจศพครับ ตำรวจผู้ลากมากดีผู้ใหญ่ต่างๆเต็มงานเลย ประกาศนะครับ ประสบการณ์ ประวัติของผู้ตายนะครับ ออก พี่สาวนะครับตื่นมา9 โมง 1 นาที แล้วไม่เห็นเด็ก ก็แปลว่าน้องหายก่อน9 โมง ตำรวจเต็มเลยในงานครับถ้าใครจำได้ครับ ต่อมากับกายบอกว่า ตำรวจ ให้สงสัยลุงพล และ ตำรวจ ให้เปลี่ยนเวลาน้องหายโดยไปยึด เวลาในโน้ตบุ๊ก เป็นไงล่ะ นะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่าพวกเราน่าจะนำเรื่องนี้มาพูดเยอะๆนะครับนะฮะ ก็โอเคนะคนคนนี้เขาก็พยายาม ทำให้สื่อมวลชนลงไปเยอะ อันนี้เขามาแล้วเขามีสื่อตาม เช่นไปเดินขึ้นเขาทดสอบ แล้วก็บอกว่าเด็กคงไม่ขึ้นเขา คงมีคนพาขึ้น นะครับ แล้วก็บอกว่าใครมาเป็นทนายก็ได้นะในคดีนี้เพราะว่าไม่มีประจักษ์พยาน ยังไงก็หลักฐานฝั่งตรงข้ามต้องอ่อน มีข้อดีข้อเดียวที่แกสันนิษฐานแล้วก็ ไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยก็โอเคนะแต่ก่อนนะครับ แต่เมื่อคืนคุณ แล้วก็ถูก คุณก็ยอมรับว่ามีใบดิวที่จะมางานเนี่ย 300,000 นะครับก็เลยเป็นปัญหาดังอยู่ทุกวันนี้นะครับ เป็นปัญหาดังอยู่ทุกวันนี้ วันนี้คุณเรียก สื่อทั้งหมดมาพร้อมกัน สื่อทั้งหมดมาพร้อมกัน ก็นึกว่าคุณจะพูดเกี่ยวข้องกับคุณชูวิทย์ แต่คุณไปหยอดคำว่าลุงพลป้าแตน คุณไปหยอดคำว่าลุงพลต่อหน้าสื่อทั้งประเทศเพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างความสนใจใหม่ เพื่อให้คดีสื่อมีความคึกคักขึ้นมาใหม่ละ ธุรกิจสื่อคึกคักขึ้นมาใหม่ จะให้ลุงพลเป็นตัว ชูโรงเป็นตัวจุดประกาย ความดัง หรือเพิ่มแสงขึ้นมาใหม่เหรอ หรืออยากให้ลุงพลตอบโต้ คำพูดของเขาคืออะไรนะครับ <laughs> นักข่าวคงมองหน้ากันนะ อะไรวะลุงพลมาทำไมวะ มันเรียกกูมาเพื่อจะบอกเรื่องลุงพลนี่นะเนี่ย นะครับ มีใครรู้ไหมฮะมีใครรู้สักประโยคหนึ่งนะครับ ที่บอกว่า ตั้งแต่ ไม่ทำคดี จะไปทำคดีแตงโม แม่แตงโมบอกไม่เอา <laughs> อ๋อ เขาบอกอะไรนะครับไหนผมขอนิดหนึ่งนะครับใครพอจะเรียบเรียงคำพูดของทนายคนนี้ได้เนาะ สวัสดีครับนะครับคุณคนสวยนะครับนะครับคุณน้องอาร์ตครับสวัสดีครับนะครับคุณณัฐพรัตน์นะครับผมนะครับคุณหัวเว่ยคุณมิยาวดีนะครับผมนะครับ สวัสดีครับคุณครีมโมบิลนะครับจะไปทำคดีให้อ๋ออันนี้อ่านแล้วนะตอนนั้นเขาจะพยายามไปทำคดีน้องแตงโมนะ แกก็สร้าง แกก็สร้างแสงได้นะสร้างแสงได้ตอนนั้นนะ เพราะว่า แกไปไหนก็สื่อก็สนใจเนี่ยนะครับนะฮะ ก็ทำให้แก มีตัวตนขึ้นมาในคดีน้องแตงโมด้วยมีตัวตนขึ้นมา ทนายหญิงออกโหนกระแสก็โดนหางเลขงงมาก นะฮะ สวัสดีครับอ๋อนะครับแอดมดขอบคุณมากครับนะฮะ นะครับ ก่อนล้ำลำเลินนะแอดมดเนาะนะครับ นะครับ เหมือนจะบอกว่า ตั้งแต่ออกมาจากลุงพลน่ะ คือไม่มีงานเลย ไม่มีงานไม่มีเงินจึงออกมาหรือยังไง ไม่มีงานไม่มีเงินจึงออกมา อันนี้ เทน้ำมัน ช่างแถไปเรื่อย นั่นแหละครับธาตุแท้ของมันนะครับ นะครับก็พอเอา รูปแบบชื่อนะครับอย่าไปเอ่ยชื่อ จริงนะก็ขอบคุณมากครับนะฮะ หวังว่าแกคงไม่ไปแอบเปลี่ยนชื่อเป็นเทเนาะ <laughs> นะไม่น่าใช่นะใช่ค่ะอาจารย์นะครับ นั่นแหละครับสิ่งที่เราได้เห็นเรื่องนี้เนาะ นะครับต่อมาครับ มีคนวิเคราะห์ว่า แกต้องการแสงเพิ่มไหมแกลงทุนขนาดที่ต้องมาปะทะ กับคุณชูวิทย์เหรอ ซึ่งพรุ่งนี้นะครับมันยังไม่จบนะครับ ผมว่าอย่างที่เขาว่ามวยถูกคู่ครับส่วนใครผิดใครถูกใครจริงไม่จริงเนี่ยอันนั้นเราไม่รู้หรอกครับต้องจับตาต่อไป อย่างน้อยก็ ในมุมมองของพวกเราเนาะ อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกเราเป็น FC ลุงพลหรือเปล่านะครับ แต่ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่แต่เราก็ ถือหาง เฮียชูวิทย์ นะครับในมุมมองมันเป็น